สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันนางสาว Sidaporn Dungkaewgam ค่ะ รหัสนักศึกษา 6432410024 ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเรื่อง AI Marketing ค่ะ เรามาเริ่มรู้จักกับ AI Marketing กันต่อดีกว่านะคะ AI Marketing เนี่ยค่ะ คือการประยุกต์ใช้ AI ค่ะ กับการตลาดรูปแบบต่างๆ ตั้งแต่เรื่องง่ายๆ ไปจนถึงเรื่องที่ซับซ้อนค่ะ ซึ่งหากมนุษย์ทำเองเนี่ยอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายกว่า เรียกได้ว่าเป็นตัวช่วยที่สำคัญนะคะ แล้วก็ในยุคสมัยเนี้ค่ะมีความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในภาคธุรกิจแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมค่ะ เพราะว่าผู้คนเนี่ยเริ่มคุ้นชินกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ประกอบด้วยต้นทุนการผลิตเทคโนโลยีนะคะค่อยๆลดลง แล้วก็การใช้ AI ในการตลาดเนี่ยค่ะยังคงช่วยวิเคราะห์แคมเปญรวมถึงเพิ่มยอดขายได้อย่างง่ายด้วยนะคะ และในส่วนของ AI Marketing นะคะ ช่วยยกระดับธุรกิจได้อย่างไร อย่างแรกเลยนะคะ AI Marketing นะคะมีการช่วยสร้างคอนเทนต์จาก AI ด้วยการใช้เทคโนโลยีที่ประมวลผลโดยภาษามนุษย์ค่ะ ซึ่งในยุคการตลาดแบบใหม่นี้นะคะ ก็คงหนีไม่พ้น ChatGPT ค่ะ ที่ได้รับความนิยมแล้วก็ได้รับความสนใจมากค่ะ เพราะเป็นเครื่องมือการตลาดที่ใช้เทคโนโลยี AI ค่ะ ประมวลผลด้วยภาษามนุษย์ และสร้างข้อความโดยอัตโนมัติค่ะ เพื่อช่วยเพิ่มความรวดเร็วในกระบวนการขายและการบริการให้ลูกค้า ส่วนที่ 2 นะคะที่ AI Marketing เนี่ยเข้ามาช่วย ก็คือจะเป็นเรื่องของการส่งข้อความอัจฉริยะค่ะ นักการตลาดจะดำเนินการผ่านโซเชียลมีเดียค่ะ แน่นอนว่าเราต้องการที่จะให้เนื้อหาของเราเนี่ยนะคะ ไปเป็นที่สนใจในสายตาของลูกค้าค่ะ ซึ่งเทคโนโลยี AI นะคะ จะเข้ามาช่วยในเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลประวัติการโต้ตอบสนทนาของลูกค้าค่ะ เพื่อให้นักการตลาดเนี่ยสามารถเลือกเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการโพสต์คอนเทนต์หรือว่าเป็นการตอบสนองข้อความที่ต้องการของกลุ่มเป้าหมายค่ะ ให้ตรงใจที่สุด ส่วนที่ 3 นะคะที่ AI เนี่ยมาช่วยยกระดับธุรกิจนะคะ จะเป็นเรื่องของ Smart Segmentation ค่ะ ฟีเจอร์ AI ที่ค้นหากลุ่มลูกค้าที่ใช่ เป็นเครื่องมือการแบ่งกลุ่มลูกค้าด้วย AI ค่ะ สามารถวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้าและเลือกกลุ่มลูกค้าที่สามารถมีโอกาสกลับมาซื้อสินค้าในอนาคตได้มากที่สุด ช่วยให้บริษัทเพิ่มผลกำไรได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาการวิเคราะห์จากมนุษย์เพียงอย่างเดียวอีกต่อไปค่ะ ฟีเจอร์ AI ค้นหากลุ่มลูกค้าที่ใช่ของ MAAC นะคะ จะใช้ AI ในการวิเคราะห์ข้อมูลจาก Google Analytics ค่ะ เพื่อทำการทำนายข้อมูลโดยสามารถเลือกจากจำนวนลูกค้าที่ทำนายข้อมูลรวมถึงความน่าจะเป็นในการซื้อค่ะ หรือใช้แท็กในการสร้างชุดข้อมูลค่ะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่มีโอกาสซื้อสูง โดยอัตโนมัติค่ะ เพื่อติดตามและทำการตลาดต่อไปค่ะ ในส่วนสุดท้ายนะคะที่ AI Marketing นะคะเข้ามาช่วยยกระดับธุรกิจนะคะ ก็จะเป็น Smart Recommendation ค่ะ ฟีเจอร์ AI ที่แนะนำสินค้าที่ใช่ ลูกค้ามักจะเปรียบเทียบสินค้าที่มีความคล้ายคลึงกันก่อนที่จะตัดสินใจซื้อค่ะ หรือสั่งสินค้าโดยพิจารณาจากตัวเลือกที่คล้ายคลึงกันค่ะ หากนักการตลาดใช้ AI ในการวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้าค่ะ เมื่อลูกค้าเข้าดูเว็บไซต์ e-commerce นะคะ จะเพิ่มสินค้าลงในตะกร้าสินค้าหรือชำระเงินค่ะ เราสามารถใช้ AI ตรวจจับเพื่อทำนายข้อมูลสินค้าที่น่าสนใจ ที่สุดสำหรับลูกค้าแต่ละคนนะคะ และเลือกซื้อสินค้าที่ตอบโจทย์กับลูกค้าคนนั้นโดยเฉพาะค่ะ เพื่อส่งข้อความทางการตลาดนะคะ ไปแนะนำแบบเจาะจงค่ะ เฉพาะบุคคล ซึ่งได้รับผลประโยชน์อย่างมากนะคะ ในแพลตฟอร์มที่สามารถพูดคุยกับลูกค้าได้ค่ะ แบบตัวต่อตัวเช่น Line OA นะคะ นักการตลาดเนี่ยสามารถส่งข้อมูลแนะนำสินค้าพิเศษให้กับลูกค้าได้ค่ะ โดยฟีเจอร์ AI นะคะ จะแนะนำสินค้าที่ใช่ของลูกค้านะคะ โดยช่วยเพิ่มอัตราการขายได้ค่ะทำให้ธุรกิจเนี่ยนะคะเป็นไปได้ดีอย่างมากค่ะ สรุปเลยนะคะ AI Marketing นะคะ มีส่วนช่วยในการยกระดับธุรกิจอย่างมากเลยค่ะ ถ้าเกิดอยู่ในยุคปัจจุบันนะคะ การใช้ AI การใช้เทคโนโลยีเนี่ยค่ะ มีความสำคัญมากเลยค่ะ ในการพัฒนาธุรกิจนะคะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนไปลองใช้ AI Marketing ดูนะคะ เพราะว่ามันง่ายมากเลยค่ะ กับการทำงานหรือว่าเป็นการทำธุรกิจนะคะ วันนี้ก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ